สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผม กับช่องพูดน้อยต่อยหนักครับผม มื้อนี้ก็สิมีแนวทางมาฝากครับผม แนวทางบนอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางบน งวดเมื่อกี้ก็กลับกันครับผม งวดเมื่อกี้หลักร้อยไปเป็นหลักหน่วยครับผม หลักสิบก็เข้าที่ศูนย์ครับผม หลักสิบบน ส่วนหลักหน่วยได้6กับ0เนี่ย มันมาเป็นหลักร้อยครับผม มันกลับกันครับพี่น้องครับ ก็จับคู่ให้บ่ถืกครับผมงวดเมื่อกี้ครับผมนี่ ที่ผมจับให้ครับผมเนี่ย นี่ครับผม หลักร้อยได้8ได้2ได้3ครับผม หลักร้อย หลักสิบได้8กับ0มันก็เข้าที่0ตรงอยู่ครับผมหลักสิบเนี่ย ส่วนหลักหน่วยได้6ได้0ครับผม ได้1ครับผม มันมาเป็นหลักร้อยมันกลับกันพี่น้องมันออก603ครับผม นี่ครับผม จับคู่ให้กัน806 206พี่น้อง06 09อย่างนี้ครับผม จับบ่ถืกพี่น้อง ถ้าจับทุกคู่เนี่ยอาจจะได้โต๊ดอยู่ครับผมถ้าจับทุกคู่ หลักสิบหลักหน่วยนี่ครับผมถ้าจับทุกคู่สิได้โต๊ดอยู่ครับผม งวดนี้ตามต่อครับผม <coughs> แนวทางบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องก็บ่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันทุกประเภทนะครับผมก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม แบ่งปันตามสูตรครับผมตามสูตรพี่น้อง <coughs> งวดนี้ตามต่อบนอย่างเดียวนะครับผม บนอย่างเดียว ตามต่อครับงวดนี้ หลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยเอาไปเลยครับผม เฮ็ดตามสูตรนะพี่น้องนะ ทำตามสูตร ตามสูตรตามสูตรงวดนี้ เลขเด่นบนครับผม หลังๆค่อยมาสรุปอีกทีนึงครับผม เลขเด่นบน บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ดูแล้วเอาไปวิเคราะห์นะครับผม เลขเด่นบน ถ้าถูกอกถูกใจก็กดแชร์กดไลค์ให้เด้อครับผม เด่นบน บนอย่างเดียวครับผม วิ่งบนงวดนี้วิ่งบนก็เข่าครับผม9กับ0เมื่อกี้เข่าทั้ง9ทั้ง0ครับผม9ลงล่าง0อยู่บนครับผม วิ่งบน ได้0กับ1ด้วยพี่น้องงวดเนี่ยวิ่งบนได้0กับ1ครับผม เดี๋ยวสิมีตัวเด่นให้ครับผม หลักร้อย <coughs> ร้อยบน ร้อยบนงวดนี้ <coughs> ร้อยบน 4 8 9ครับผม4 8 9ด้วยพี่น้องร้อยบนงวดนี้ครับผม10บน10บนงวดนี้1กับ3ครับผม หน่วยบน หน่วยบนได้ตัวเก่าครับ0กับ6ครับผม6กับ0ครับผม หน่วยบนพี่น้อง <coughs> ตามสูตรเด้อพี่น้องเอ๋ย ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นี่ครับผมวิ่งบน0กับ1เด้อพี่น้อง เด่นให้ตัวนี้ครับผม หลักร้อย นี่ครับผมหลักร้อยงวดนี้ครับผม หลักสิบ ชนอยู่ที่1เด้อพี่น้อง นี่หลักหน่วยครับผม ตัวเด่นครับ ตัววงกลมเด้อพี่น้อง ตัวเด่น ของงวดวันที่16มีนาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าจับคู่ ก็จะได้ จับคู่ให้ครับผมสัก2-3คู่เด้อพี่น้องจับเอาในนี้ก็ได้ครับผมเนี่ย จับเอาในนี้ก็ได้ครับผม หลัก เลขวิ่งบนได้0กับ1ครับผมงวดเมื่อกี้ก็เข่าครับผม หลักร้อยบน4 8 9ครับผมจับเอาครับผมจับมาใส่หลักนี่หลัก10ได้1กับ3ครับผมหลักหน่วยงวดนี้ได้ตัวเก่าครับผมได้6กับ0ก็จะมาจับคู่ให้ครับผมจับคู่4 1 6จับให้เด้อพี่น้อง4 1 6 8 1 6นี่ครับผม <coughs> 816 แล้วก็ 916 ครับผม จับเอานี่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ของงวดวันที่ 16 จับให้สามคู่ครับผม <coughs> ขอโทษครับผม 67 นี่ครับผม เลขเด่นบนอย่างเดียวครับผม เด่นบนอย่างเดียวเด้อพี่น้อง เลขเด่นบน เลขวิ่งบนได้ 0 กับ 1 งวดเมื่อกี้ได้ 9 กับ 0 มาทั้ง 9 ทั้ง 0 ครับผม ร้อยบนได้ 4 ได้ 8 ได้ 9 ครับผม 10 บนได้ 1 ได้ 3 ครับผม งวดนี้ได้ 1 กับ 3 ครับผม หน่วยบนได้ 6 กับ 0 ครับผม นี่พี่น้องที่จับคู่ให้สามหางครับผม ถ้าบ่มักที่ผมจับให้ก็จับเอาในนี้ได้ครับผมนี่ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับผม ก็แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ครับผม สูตรตามสูตรพี่น้องเอ๋ย เบิ่งแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ครับผม ดูแล้วเอาไปวิเคราะห์กับอาจารย์ท่านอื่นๆ ครับผม ผมก็ให้เป็นเพียงแนวทางครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่สนับสนุนการเล่นการพนันครับผม ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม ถ้ามักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ กะตามนี้ครับผมเนี่ย ตามสูตรครับผม ตามสูตร ตามสูตร เป็นเลขคำนวณพี่น้อง ตามสูตรเลขคำนวณ นี่ครับผม ตามสูตรเลขคำนวณ สามหาง จับให้สามหางครับผม ถ้าบ่ชอบก็จับเอาในนี้ได้พี่น้อง ถ้าไม่ชอบที่ผมจับให้ก็จับเอาในนี้ได้ครับผมเนี่ย จับเอาได้เลยครับผม สำหรับเลขวิ่งยังไม่หลุดนะครับผม เลขวิ่ง เลขวิ่งบน ส่วนข้างล่างก็ให้ไปแล้วครับผม ไปดูในคลิปได้ครับผม ให้ไปแล้วเลขล่าง หลักสิบหลักหน่วยนะพี่น้องเนาะ ก็จับคู่ให้นิดหน่อยๆ ครับผม งวดนี้ก็ตามต่อพี่น้อง ก็มีตามนี่นะครับผมเนี่ย เลขเด่นบน เด่นบนครับผม แต่ชนที่ 1ครับผม งวดนี้ เมื่อกี้มันชน 0 เฮ็ดสูตรเลขวิ่งมาสี่สูตร ชน 0ครับผม ทุกสูตรครับผม งวดนี้เดี๋ยวค่อยสิลงให้อีกทีหนึ่งครับผม สูตรเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอามาจับเรียงกันว่ามันสิเข้าบ่เข้าครับผม ตัวใดชน มันก็สิเข้าครับผม ถ้ามันชนกันครับผม ตามนี้แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ครับผม ถ้าถูกอกถูกใจก็กดแชร์กดไลค์ให้แหน่เด้อครับผม เพราะเป็นกำลังใจให้ทำช่องต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ